ใต้ปีกฝนหลวง โดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
คำถามที่ฝากไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะพี่ฉันติคะ อ่า น้ำฝนที่ได้จากการทำฝนหลวงน่ะค่ะ สามารถนำไปดื่มได้ไหมคะพี่ฉันติ
เบื้องต้นคือสามารถที่จะดื่มได้นะครับดื่มได้
ค่ะ
ทีนี้เรารู้ได้ยังไงว่ามันสามารถดื่มได้
ค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งทางกรมฝนหลวงเองอ่ะก็จะมีวิธีทดสอบนะครับวิธีทดสอบ
ค่ะ
ฝนที่ตกลงมาอ่ะอย่างแรกก่อนนะครับฝนที่ตกลงมาเรารู้ได้อย่างไรว่าเป็นฝนหลวง
ค่ะ
อ่าอ่าอันนี้เป็นคำถามที่ชาวบ้านถาม
<chuckles>
อ่า
ค่ะ
ชาวบ้านถามหรือบางคนก็ไม่ใช่ชาวบ้านนะนักวิชาการอื่นถามนะครับว่า
ค่ะ
รู้ได้ไงว่าเป็นฝนหลวงนะครับเรารู้นะครับเรารู้ว่าเป็นฝนหลวงเพราะว่าเราเป็นคนทำอ่าเราเป็นคนทำอ่าทีนี้เรารู้ได้ไงก็คือพอเราจะทำเมฆก้อนไหนเราจะรู้ตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งเมฆที่เราทำกลุ่มฝนที่เราทำด้วยระบบอ่า
อ๋อค่ะ
จี พี เอส รู้จัก จี พี เอส เนาะ
ค่ะ <chuckles>
อ่าอ่าคือบอกตำแหน่งอย่าง Google Map อย่างเงี้ยที่เราใช้
ค่ะ ในการเดินทาง
ใช้
ในการค่ะ
นำทางอืม เครื่องบินก็เหมือนกันเขาจะมี จี พี เอส บอกอยู่ว่าเฮ้ยเราไปโปรยที่อ่าตำแหน่งไหนนะครับตำแหน่งไหนเวลาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเวลาเท่าไหร่ตำแหน่งไหน
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะรู้ว่าเมฆที่มันเกิดขึ้นจากที่เราทำน่ะคือเมฆก้อนไหน
ค่ะ
เมฆก้อนไหนอ่าทีนี้พอเมฆก้อนไหนก็คือเราเมฆก้อนนั้นคือจะโดนเราเอาสารเข้าไปทำเพื่อที่จะเพิ่มขนาดเมฆเพิ่มฝนขึ้นในบริเวณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรารู้ตำแหน่งแล้วนะรู้เมฆว่าเราไปทำก้อนไหนนะครับแล้วเราสามารถติดตามเมฆก้อนนั้นได้อย่างไรหรือกลุ่มฝนนั้นได้อย่างไรก็คือเราจะมีเรดาร์
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีเรดาร์ตามไปเลยว่าก้อนที่เราทำคือก้อนนี้นะ
ค่ะ
ก้อนอื่นเราไม่สนนะอ่าทีนี้อ่าถ้าฝนตกลงมาจากเมฆก้อนนี้คือฝนที่เกิดจากการปฏิบัติการฝนหลวง
ค่ะ
อ่านะเรารู้แล้วนะว่าคือเป็นฝนของของฝนหลวงแต่คนอื่นเขาไม่รู้หรอกเพราะว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้เขาไม่ได้
ค่ะ <chuckles>
mark mark จุดไว้แล้วเราก็ไม่ได้อ่ามันไม่ต่างกันเลยจากน้ำที่เป็นน้ำฝนธรรมธรรมชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อ่าปัจจุบันนี้เราจะมีถังที่เก็บตัวอย่างน้ำฝน
ค่ะ
ถังที่เก็บตัวอย่างน้ำฝนนะครับอ่าไปติดตั้งกระจายไว้ทั่วเลยทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ก็หลายหลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับ
ก็ก็คือติดตั้งตรงที่ทำ
อ่า ทีนี้
อ่า ฝนหลวงใช่ไหมคะ?
อาจจะไม่ตรง
ค่ะ
อ่าอาจจะไม่ตรงแต่วันไหนที่บังเอิญนะครับบังเอิญไปทำฝนตรงจุดนั้นแล้วมันตกลงตรงถัง
ค่ะ
อ่าเราจะเก็บเป็นตัวอย่างมา
ค่ะ
คือคือเราไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าเอาถังน่ะวิ่งไปลองตามที่ตามที่เมฆมันลอยไปนะครับ
<chuckles> หญิงกำลังมองอย่างงั้นเลย
ก็คือเราจะเอา
ค่ะพี่
<laughs> ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ <laughs> แค่เอาไปกระจายไว้ กระจายไว้
อ๋อ ค่ะ
อ่า อ่ากระจายไว้ มันก็จะมีบางจังหวะ คือเขาเรียกว่าสุ่มสุ่ม
ค่ะ
สุ่มที่ไปทำแล้วมันมันเงินมันไปตกไปตกตรงที่ที่เราตั้งถังไว้นะครับ
ค่ะ
เหมือนเราเอา เบ็ดตกปลาไปตกตาม ห้วยหนองของบึงนะครับ เราก็ไม่ได้ตามปลาเนี่ย
ค่ะ
แต่เราไปดักไว้
ค่ะ <chuckles>
นะครับไปดักไว้ ถ้าปลามาเจอมันก็ก็ได้ กินเบ็ดกินเหยื่อไป อันนี้ก็เหมือนกันเราถังไปดักไว้นะครับ
ค่ะ
ถ้าบังเอิญก้อนเมฆที่เกิดจากการทำฝนอ่ะ มันมาตกตรงลงในถังเนี่ย เราก็จะรีบให้ให้ชาวบ้านเก็บมาให้นะครับ
ค่ะ
หรือหรือเราไปเก็บเองนะครับเราจะมีคนดูอยู่นะครับ
อืม อืมค่ะ
ว่าตรงถังเราหรือยังถ้าไม่ใช่เราก็เททิ้งไม่เอา
ค่ะ <chuckles>
<laughs> นะครับ
หลอก หลอกไม่ได้ใช่ไหมคะพี่สันติ หลอกได้ไหมคะ?
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราเห็นเรามีเรดาร์ดูอยู่ครับ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
เรามีเวลาแล้วก็มีเรดาร์ดูอ่าถ้าเป็นฝนที่เกิดจากฝนเราเนี่ย
ค่ะ
เราก็ให้เขาเก็บมานะครับ เก็บมาอ่า
ค่ะ
การเก็บตัวอย่างของเรานะครับ เก็บตัวอย่างของเรา เราจะเก็บทั้งที่เป็นฝนธรรมชาติ และก็ฝนที่
ค่ะ
ที่เกิดจากการปฏิบัติการฝนหลวงที่ผมพูดไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวอย่างก็ก็ไม่ได้ละมากมายนะครับ ปีหนึ่งอาจจะได้ เก็บได้สักประมาณร้อยสองร้อยตัวอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับความถี่หรือจำนวนถังที่เราไปวาง
อืมค่ะ
ถ้าวางเยอะก็โอกาสที่จะตกลงในถังก็เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบกันนะครับ เปรียบเทียบกันแล้วก็ หาสารต่างๆที่ที่ละลายอยู่ใน ในน้ำฝนนะครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าน้ำฝนที่ ที่เราทำฝนกับน้ำฝนที่เป็นฝนธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
ก็คุณภาพเนี่ยไม่แตกต่างกัน มากนะครับ
ค่ะ
ไม่แตกต่างกันมาก อ่าอยู่ในคุณภาพที่สามารถ ใช้อุปโภคบริโภคได้ตามมาตรฐานของกรมอนามัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้ ประมาณปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ผมก็เอาเรื่องนี้ไปเผยแพร่ที่ที่อเมริกานะครับ
ค่ะ
อเมริกาที่ ที่รัฐเท็กซัสนะครับถ้าจำไม่ผิดรัฐเท็กซัสนะครับก็เรื่องของคุณภาพน้ำฝนที่เกิดจากการปฏิบัติการฝนหลวงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปเผยให้ให้ให้ต่างชาติได้ได้รู้ว่าเฮ้ยเราทำฝนนะเรามีการประเมินคุณภาพน้ำฝนนะ
ค่ะ
อ่าหลังจากการทำนะครับ ซึ่งมันสามารถอ่า อุปโภคบริโภคได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
หลักๆ
แสดงว่าสารที่เราคุยกันไปก่อนช่วงแรกนั้นน่ะ อ่า มันไม่ได้ เขาเรียกว่า เขาก็ อ่า สะ ขออนุญาตสอบถามนะคะพี่สันติ ก็คือ
ครับผม
อ่า ตัวที่เป็นเกลือแป้งอะค่ะ พวกน้ำแข็งแห้ง หรือยูเรีย หรือแคลเซียมคลอไรด์ก็ตามเนี่ย ที่ อ่า ใช้ในการทำฝนหลวงอะค่ะ คือหลังจากที่ฝนตกลงมาแล้วสาร สำ สารพวกเขาเหล่าเนี้ยค่ะ เขาไปอยู่ที่ไหนอะคะ?
ก็ก็อยู่ในน้ำฝนนะครับ อยู่ในน้ำฝน
ค่ะ
นะในน้ำฝนแต่มันเป็นปริมาณที่มันค่อนข้างที่จะน้อยเจือจางน้อยมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็สามารถนำไปบริโภคได้
ก่อน
ดื่มได้นะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
อ่าผมลืมประเด็นหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะเอาสารไปใช้
ค่ะ
นะก่อนก่อนที่เราจะสารไปใช้ เราจะมีการตรวจสอบคุณภาพสารฝนหลวงก่อน
ค่ะ ค่ะ
อ่าว่าคุณภาพเป็นยังไง มีสิ่งเจือปนอะไรที่เป็นอันตรายหรือเปล่า เราตรวจก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราตรวจก่อนอ่าพอตรวจเสร็จถ้าผ่าน เราก็นำไปใช้นะครับนำไปใช้ถ้าไม่ไม่มีสารอันตรายนะครับ
ค่ะ
อ่าพอพอเอาไปใช้เสร็จ เราก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งมันเข้มข้นมากหรือเปล่า อย่างเกลือเนี้ยอ่าตกลงมามันเค็มหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็เราก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ <chuckles>
เพื่อที่จะดูว่าไอ้ product ที่เราได้เนี่ยที่ได้มาที่ได้ได้เป็นน้ำมาเนี่ยน้ำฝนที่เกิดจากการปฏิบัติการฝนหลวงนะมันมันมีคุณภาพที่ที่จะดื่มที่จะเอาไปอุปโภคบริโภคได้หรือเปล่านะครับเพื่อที่จะถ้ามันมีปัญหาเราก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
feedback กลับไปกลับไปที่คนทำนะครับ ว่าเฮ้ยมันควรที่จะเปลี่ยนวิธีทำนะ
ค่ะ
ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมา เช่น มันมีความเข้มข้นมากอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยเจอไม่เคยมีนะครับ
ค่ะ เป็นประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะพี่ชันติ เพราะว่า อ่า จริง ๆ แล้วอะหลายคนก็อาจจะสงสัยรวมทั้งตัวหญิงเองนะคะว่า เอ๊ะ สารที่ใช้ในการทำฝนหลวงเนี่ย เอ่อ มีสารอะไรบ้าง แล้วสารที่นำไป หลังจากที่ฝนตกแล้วเนี่ย สารเหล่านี้เขาจะไปอยู่ที่ไหน เราจะสามารถนำไปดื่มได้ไหม วันนี้นะคะ พวกเราก็ได้คำตอบกันเรียบร้อยแล้วค่ะ จากพี่ชันตินั่นเองค่ะ